โดยท่านนายอำเภอนะฮะแล้วก็คุณนายนะครับแล้วก็อปทเจ็ดนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านรองนะฮะต้องขอขอบคุณ พร้อมปล่อยตัวครับ สวยงามมากครับต้องขอขอบคุณ
โอ้เยอะมากเลยห้ากิโล
ระวังฟุตบาทด้วยนะครับ เยี่ยมมากเลยโอ้น่ารักมากมาทั้งครอบครัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้วิ่งอย่างมีความสุขแล้วก็ไปถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปต่างๆนะฮะขากลับ รูปออกมาสวยมากนะครับต้องขอขอบคุณมากเรามีนักวิ่งมากกว่านะครับวันนี้ห้าร้อยกว่าชีวิตนะฮะท่านมาจากกรุงเทพครับขอบคุณมาก ขอบคุณผู้นำนะฮะนำตัวอย่างที่ดีนะฮะในการวิ่งนะฮะและก็ลูกหลานของท่านเองนะฮะ ไปแล้ว เยี่ยมมากเลย
เออเด็กน้อย
กำนันเก่งโสภา ครับสวัสดีครับโอ้ใช่ครับสุดยอด
น้องแป้ง